สวัสดีครับ ยู ยู Trader จาก ยู ยู School Trading ครับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเขียนตัว Loss Martingale นะครับ เดี๋ยวไปดู รายละเอียดกันก่อนนะครับ Loss Martingale ก็คล้ายๆกับ Win Martingale นะครับ เพียงแต่ว่า เราจะเน้นไปทาง เมื่อแพ้นะครับ ก็ให้ ดำเนินการอย่างไรต่อเท่านั้นเองนะครับ ไปดูโค้ดกันก่อนนะครับโค้ดก่อนที่จะไปดูโค้ดนะครับ ตัว ยู ยู Member นะครับ คือสมาชิกที่เราจะเก็บข้อมูล ของแต่ละท่านเนี่ยที่สมัครเข้ามานะผมใช้ข้อมูลของ Firebase นะครับ ก็เป็นบริการของ Google ฟรีนะครับ ก็ลองศึกษาข้อมูลได้นะครับ ตามเอกสารของ Google เลยนะครับ ก็ เป็นการใช้งานฟรีแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือคงไม่น่าจะมีหมดเวลามั้งครับ แล้วก็คนใช้ก็คงไม่เยอะคงไม่ถึงขั้นจะเสียเงินละมั้งครับ น่าจะน่าจะฟรีน่าจะเหมาะสมสำหรับผู้ที่เริ่มต้นนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองรันโปรแกรมนะครับ ส่วน username password เนี่ยของผมทำการสร้างเป็นตัว ไฟล์แยกไว้นะครับ แล้วก็ import เข้ามาเฉยๆนะ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ บรรทัดนี้เดี๋ยวผมจะรันนะครับ รันโปรแกรมก่อน อ่า connected นะครับ ไอ คิว Option นะครับ คุณมีเงินอยู่ล้านหนึ่งนะครับล้านกว่าๆนะครับ บัญชี demo นะไม่ใช่บัญชีจริงนะ กด enter ก็คือเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วกด อะไรก็ได้แล้วก็บอก enter เนี่ยโปรแกรมก็จะออกนะครับ ผมก็จะกด enter เข้าไปนะครับ จากนั้นเป็นสมาชิกหรือไม่อ่าผมเป็นผมยังเป็นสมาชิกนะครับเพราะว่าผมทำของผมคนแรกนะครับอ่าผมก็ใส่ข้อมูลเข้าไปนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ Welcome อ่าก็จะในรายละเอียดของสมาชิกก็จะบอกว่าคุณคือใครนะครับ Welcome ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ที จี X by Date ก็ว่าไปนะครับอ่าวันนี้ Loss Martingale ผมใส่ ห้าร้อยนะครับ มี Pocket Money ห้าร้อย ต้องการกำไร ห้าสิบ เหรียญก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องการขาดทุนอ่าไม่ใช่ต้องการ ถ้ามันมาถึงขาดทุน เอาเท่าไหร่ดีอ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ ขาดทุนน้อยไป อ่ะขาดทุน สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำงานของตัวโปรแกรมนะครับ ตรงนี้ ต้องการให้คิวจ่ายกำไรกี่เปอร์เซ็นต์เราถึงจะเทรดนะครับ ผมใส่ เจ็ดสิบห้า แล้วกันนะครับ Expire date time เท่าไหร่หนึ่งนะครับ แล้วก็วันนี้ Loss Martingale เป็นเบอร์สองนะครับ เราพอเรากดเบอร์สองเสร็จปุ๊บโปรแกรมก็จะเรียกว่าคุณต้องการ losing step เท่าไหร่นะครับ ต้องการแพ้ต่อเนื่องกันเท่าไหร่ ถึงจะให้มันเริ่มหนึ่งใหม่นะครับ ผมเป็นห้าก็แล้วกันนะครับ multiple ตัวคูณเอาเท่าไหร่นะครับสามนะครับ ตรงนี้ start money start ตั้งแต่ออเดอร์แรกเท่าไหร่ผมใส่หนึ่ง กด enter ไป วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ เป็นเสาร์อาทิตย์ วันที่หกวันอาทิตย์น่าจะเป็นวันวันอาทิตย์หรือเปล่า วันหยุดนะครับ เป็นวัน โอ ดี ซี อ่า ผมก็จะใส่เบอร์สองนะครับ เพราะว่าถ้าเราจะทำตัวโปรแกรมให้มันใช้งานได้ต่อเนื่องเราลอง random ดูก่อนนะครับ ลองลอง random ระบบของเราก่อนนะครับ แล้วเราก็ค่อย run จริงนะกด N อ่าใครที่เป็นสมาชิก ยู ยู Member นะครับ ก็ จะได้สิทธิ์ก็คือเทรด demo เทรดบัญชีจริง เทรดทัวร์นาเมนต์นะครับสามแบบนะครับ ก็ตอนนี้เป็นช่วงทดลองนะครับ ก็คือยังไม่อยากให้เทรดบัญชีจริงกับทัวร์นาเมนต์นะครับ แต่ถ้าใครอยากจะลองจริงๆ ก็ขอแนะนำว่าเทรดทัวร์นาเมนต์ได้นะครับ โดยเฉพาะทัวร์นาเมนต์หมื่นเหรียญ มีเงินรางวัลห้าหมื่นเหรียญนะครับ ให้เงินมาหนึ่งหมื่นเหรียญเอออย่างเงี้ยเราเหมาะที่จะเอามาทดสอบนะครับ อ่ะผมก็ใส่หนึ่งนะครับปึ๊บ ตรงนี้ก็กด enter ไปนะครับ เนี่ย waiting signal นะรอสัญญาณอ่ะ นะครับอ่ามาแล้วนะครับอ้าวไม่สามารถเข้าเทรดได้นะครับ ไม่รู้ว่าอะไรนะ ก็ไม่เป็นไรนะ ก็คือเราเราให้โปรแกรมทำงานหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็คือดักหน้าดักหลังไว้นะครับ จะ error อะไรบ้างเขาว่าไปนะ ทำไมเตือนอ๋อโอเค เวลาเวลานะครับ ไปดูทัวร์นาเมนต์ก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าใครจะเอาไปใช้ทัวร์นาเมนต์เนี่ย ผมมีไอเดียอย่างนี้นะก็คือนี่ทัวร์นาเมนต์ห้าหมื่นนะครับ ก็คือ เนี่ยถ้าเราปล่อยเทรดทุกวันนะครับเราก็ปล่อยให้โปรแกรมทำงานนะครับ วันละ สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ว่าไปนะครับ ทุกวันนะฮะเทรดทุกวันนะครับ โอกาสที่เราจะได้ติดหนึ่งใน สามสิบ ก็มีนะครับเราอาจจะลงทุนไม่กี่เหรียญนะฮะ รางวัลต่ำสุดคือ ห้าร้อยยี่สิบห้า เหรียญ เพราะฉะนั้น ถ้าเทรดสัก ห้าแสน เหรียญนะครับ ปล่อยยาวๆ ผมว่าเรามีเงินเข้าพอร์ตแน่นอนเนี่ยโดยที่ยังไม่ต้องทำอะไรนะครับ นี่คือเป็นไอเดียแนะนำเฉยๆนะครับ ในระหว่างที่เรารอโปรแกรมทำงานไป ผมขออนุญาตอธิบายวิธีการทำงานก่อนนะครับ ตัว connection ของ IQ Option เนี่ยจะให้ข้อมูลออกมาเป็น สอง ค่า สอง ตัวแปร สอง ค่านะครับ return กลับมาเป็น สอง ตัวนะครับ ตัวแรกก็คือเช็คว่า connect ได้หรือเปล่า ตัวที่ สอง เหตุผลว่าทำไม connect ไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดตอนนี้นะครับที่ผมเท่าที่สังเกตก็คือเรายังไม่ได้รับการแจ้งเตือนจาก แจ้งกลับจาก ไอ คิว เนี่ยเวลาเรา in เนี่ย เราจะ connect ได้ตลอด ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่เรา connect แล้ว ตรงนี้มา เหตุผลในการเข้า พูดผิดขอเหตุผลในการ connect ส่งกลับมาว่าเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งเราจะต้องมาเขียนโปรแกรมแก้นะครับ เพื่อที่จะทำการล็อกอินให้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับ ตรงนี้ ในรายละเอียดโปรแกรมที่ผมเขียนขึ้นมา ตรงนี้ไม่ได้มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะเป็นการ input ข้อมูลใส่เข้าไปเฉยๆนะ ส่วนใครที่ยังไม่เข้าใจระบบการ input หรือการเขียนคำสั่งเพื่อที่จะส่งข้อมูลเข้ามาในระบบทำอย่างไร คลิป อาจารย์ผมขอแนะนำท่านอาจารย์ประเสริฐแห่งจุฬาลงกรณ์ผมดูดูชอบดูของอาจารย์มากเคลียร์ชัดทุกอันเลยนะ ไม่เข้าใจประโยคไหนนี่เข้าไปดูของอาจารย์นี่ขอบคุณมากครับขออภัยที่ต้องเอ่ยนามนะครับ ผม ชอบดูคลิปของอาจารย์นะครับ อันไหนไม่เข้าใจนี่เปิดดูเลยได้คำตอบแน่นอนนะครับอ่ะผมจะยกตัวอย่างสักตัวหนึ่งนะ ตรงนี้ก็ ตัว Pocket Money เนี่ยนะครับเวลาคน input เข้ามาเนี่ย ไม่รู้ละอาจจะกดตัวหนังสือกดตัวเลขชื่อยมเต็มไปหมดเลยนะเพราะฉะนั้นเราต้องป้องกันเขาก่อน ถ้าเขาถ้าเขากดเข้ามาถูกอ่ะตัวตัวแรกเนี่ยถ้าเขาพิมพ์เข้ามาถูกมันสามารถแปลงเป็น ตัวจุดทศนิยมได้ float ก็คือแปลงเป็นจุดทศนิยมได้เราก็ออกจาก loop แต่ถ้าเกิดว่าแปลงไม่ได้นะ แปลงไม่ได้ก็หมายความว่าพิมพ์อะไรมาไม่รู้นะ เราก็ให้เขาพิมพ์ใหม่ก็แค่นั้นเองเราก็เช็คด้วย อ่า value error นะ ออกเสียงผิดถูกยังไงขอไปด้วยนะ value error นะครับเราก็ให้เขาพิมพ์ใหม่นะพิมพ์จนถูกนะพิมพ์จนกว่ามันจะแปลงเป็นจุดนิยมได้นะเอาแล้วทำไมไม่แปลงเป็นจำนวนจริง ก็คือเงินเนี่ยเงินเงิน balance เนี่ยมันสามารถที่จะเป็นจุดนิยมได้นะครับเราก็มองไปอีกช็อตหนึ่งข้างหน้าเลยนะ ทั้งหมดนี้เป็น input อย่างเดียวไม่ได้มีอะไรนะ ไล่มาเรื่อยๆนะ input input if else else if เฉยๆยาวไปนะไม่มีอะไร ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรนะ สไลด์ให้ดูเลยนะครับใครลอกตามก็ได้แต่แต่ source code ไม่ได้แจกนะครับแต่ผมจะแจกเป็นโปรแกรมไปนะครับ เป็นโปรแกรมเอาไปเทรดเลยนะสำหรับผู้ที่ สนใจการเทรด ที่ไม่ว่างในการเทรดนะครับส่วนใครที่อยากจะเขียนโปรแกรมผมว่าลอกตามนี้ก็น่าจะเทรดได้แล้วก็น่าจะเขียนโปรแกรมได้ขออภัยเมื่อกี้พูดผิด ก็ได้แล้วนะครับ <coughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปดูพระเอกของวันนี้ก่อนก็คือ loss martingale นะครับอ่าไหลยาวไปเลยนะครับ loss อยู่ไหนล่ะ ปิดตรงนี้ไปก่อนปิดปิดพระเอกที่ไม่เกี่ยวกับวันนี้ก่อนนะครับ ในวันนี้คือ loss martingale นะครับ loss martingale ต้องการอะไรนะครับ เราเขาต้องการก็คือหนึ่งนะครับ step เมื่อกี้ก็คือ step step loss นะครับว่าเอาเท่าไหร่อ่าตรงนี้ไม่ใช่ stop loss นะ step loss step lossing เท่าไหร่เมื่อกี้ผมพิมพ์เข้าไป อ่าห้านะครับ เขาต้องการอะไรอันที่สองก็คือต้องการตัวคูณแพ้แล้วทำอะไรแพ้แพ้ก็ให้คูณ ส่วนท่านใดจะคิดก็อัลกอริทึมใหม่ก็ได้นะคิดไปเลยว่าแพ้ตาที่หนึ่งใส่ ใส่สองก็ได้แพ้ตาที่สองใส่สี่แพ้ตาที่สามใส่แปด แพ้ตาที่สี่ใส่สิบเก้าคือเขียนได้หมดนะแล้วแต่ว่าเราจะออกแบบผมตัดเพื่อให้ง่ายเราคูณด้วยค่าคงที่ก็แล้วกันนะง่ายดีนะครับแต่ก่อนที่จะคูณค่าคงที่ให้เราคำนวณอย่างนี้ก่อนนะย้อนกลับไปก่อน มาดูว่า ไอ คิว มันจ่ายเท่าไหร่ก่อนนะ ไม่ใช่ว่าคูณแค่สองนะมันก็ไม่พอนะครับกำไรในตาถัดไปมันก็ไม่ cover นะครับ เราต้องมาคำนวณของเราทำการบ้านนิดนึงทำการบ้านหน่อย อ่าทีนี้เราก็ต้องการตัวคูณก็คือตัว multiple นะครับตัวนี้ m multiple นะ m loss กับ multiple loss ผมใส่สามไว้นะครับอ่า แปลว่าถ้าเกิดว่าแพ้เนี่ยมันต้องคูณสามเข้ามาทุกครั้งอ่านี่ยกตัวอย่างนี้แพ้ปุ๊บคูณสามนะครับ อ่านี่แพ้ปุ๊บคูณสามแล้วชนะเห็นไหมอันนี้ตอนนี้ชนะก็เริ่มหนึ่งใหม่นะวนไปวนมาอย่างนี้นะ ทีนี้ อันที่สามเนี่ย สิ่งที่เราอยากได้คืออะไรผลแพ้ชนะครับ เป็นตัวเป็นตัวนับว่าเป็นตัวนับรอบว่าชนะ แพ้เสมอมา ให้ทำอะไรนะครับก็คืออันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องมีข้อมูลตัวนี้ด้วยนะเอามาจากไหนอะไรตัวนี้ อ่าเอามาจากตรงนี้นะครับในตัว เอ พี ไอ ของ ไอ คิว Option เนี่ย นอกจากที่จะทำตัวนี้นะครับตัว เอ พี ไอ ตัวนี้ by อ่าผิดอันนะ by by อ่ะ เดี๋ยวแล้ว by ตัวนี้คืออะไร by multi เข้ารัวๆอ่ะเดี๋ยวเราค่อยอธิบายในในเงื่อนไขข้อที่หกนะครับอ่า แต่ by เฉยๆเนี่ยนะครับ by เฉยๆอ้าวอยู่ไหนล่ะลูกพี่ อืม by อยู่ไหน by อ่ะอยู่ข้างบนสุดนะครับ นี่ by เฉยๆนะไม่ใช่ by ขีด multi นะตรง by เฉยๆเนี่ยมันจะส่งตัว ไอ ดี ย้อนกลับมาให้เรานะครับเพื่อที่จะเช็คว่าแพ้หรือชนะนะครับ ดังนั้นในการเข้าออเดอร์เหล่านี้ก็คือเข้าเข้าแล้วรอผลแพ้ชนะเข้าแล้วรอผลแพ้ชนะนะครับ ไปต่อนะเมื่อกี้เราต้องการสามค่านะครับเดี๋ยวย้อนกลับไป เราต้องการสามค่าก็คือต้องการต้องการผลแพ้ชนะเนี่ยชนะแพ้เสมอ ต้องการตัว step นะครับแล้วก็ต้องการตัวคูณเอาแค่นี้แหละนะครับแล้วตัวนับรอบผมใช้อะไรนะครับอ่าขอแชร์แล้วกันนะอันนี้อาจจะ ไม่ตรงใจ ผู้ที่เขียนโปรแกรมนะเพราะว่าส่วนใหญ่เขาคงจะใช้ x เท่ากับ x บวกหนึ่ง ก็คือนับรอบที่หนึ่งรอบที่สองหมดไปเลยหรือบางท่านก็จะ x อะไรวะ x บวกบวกปะ ภาษา C หรือเปล่าอ่าก็คือเพื่อเพื่อความไม่สับสนนะครับเพื่อความไม่สับสนของผมเองผมก็เลยเขียนแบบนี้นะครับ ท่านอื่นที่ถนัดแบบใดก็ใช้แบบนั้นนะครับไม่จำเป็นต้องตามผมผมก็ใช้ตั้งตัวแปรมาตัวหนึ่งนะครับกำหนดค่าเท่ากับศูนย์ก่อนนะครับ ตรงนี้นะเท่ากับศูนย์จากนั้นเสร็จปุ๊บก็เอาศูนย์บวกหนึ่งก็ต้องเท่ากับหนึ่งก็รอบที่หนึ่งนะวนไปอย่างนี้นะ แล้ววนไปถึงไหนอ่าวนไปถึงไหนล่ะ ก็วนมาถึงตรงนี้ step loss เนี่ยวนมาถ้ายังน้อยกว่าก็ให้วนถ้ามันมากกว่าหรือเท่ากับก็ได้ ก็ให้หยุดนะครับแล้วให้หยุดทำยังไงแล้วก็บอกว่าให้มันกลับไปเป็นศูนย์เหมือนเดิมก็แค่นั้นเองวนไปวนมา ตรงนี้ อ่ะอันนี้เป็นวิธีหนึ่งนะมันมีการเขียนหลายวิธีมากเลยครับก็ เป็นการแชร์ อีกวิธีหนึ่งก็แล้วกันนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกนะครับตรงนี้ นอกจากนอกนอกจากนอกจากตัวที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ย เรายังจำเป็นจะต้องบันทึกข้อมูลเก็บไว้ด้วยว่าในแต่ละการเทรดเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องเขียนฟังก์ชันแยกขึ้นมาต่างหากนะครับผมเล่าคลิปก่อนหรือยังไม่แน่ใจนะนี่ผมก็จะเป็น record ซี เอส วี นะครับโดย with open เข้ามานะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็คือ บันทึกข้อมูลถ้ามีไฟล์ ซี ซี อยู่แล้ว ซี ซี คืออันนี้อันนี้คืออันนี้นะครับย้อนกลับไป เปิดไฟล์มามีไฟล์ไหมไม่มีตั้งชื่อตั้งชื่อแล้วขึ้นบรรทัดใหม่เลยนะครับ แล้วก็บันทึกข้อมูลไปนะครับเท่านั้นเท่านี้เองไม่ได้มีอะไรนะครับเราก็ให้ เวลาไปถึงบรรทัดไหนเราก็เรียกใช้โดยการส่งค่าเข้าไปหนึ่งตัวนะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรเราก็บันทึกข้อมูลทีนี้แล้วมันอยู่ตรงไหนเราก็อยู่ใน directory ที่เราวางโปรแกรมไว้นี่นะ อ่า Sunday ตรงนี้ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดอ่าตัวนี้คือตัวที่กำลังรันอยู่ ใช่ไหมล่ะ E U D O K นี่ ก็อ่าก็จะรันไปเรื่อยๆนะบวกลบคูณหารไม่บวกเราก็ว่าไปนะก็ไม่ได้มีอะไรในรายละเอียดตรงนี้เราก็ย้อนกลับมาดูได้เพราะว่าเวลาเราปิดโปรแกรมปุ๊บเนี่ยตรง ตรงคอนโซลจะหายไปมันจะเหลือข้อมูลที่เราบันทึกไว้เนี่ยเราก็มานั่งดู อ่า pocket money เท่าไรตั้ง profit เท่าไรเราจะได้ไม่หลงนะเฮ้ยเราตั้งอะไรไปวะ ถ้าผิดเราค่อยกลับมาปิดแล้วแก้ไขใหม่ก็ได้นะ ก็จะบันทึกข้อมูลไว้แบบนี้นะครับทุกทุกแถวทุกบรรทัดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ สำหรับ ทีมงานนะครับ ก็ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมนะครับผมก็เดี๋ยวจะทำคลิปถัดไปเลยนะครับขอบคุณมากครับ